สวัสดีค่ะสมาชิกคอหวยทุกคนขอบคุณที่ตามแนวทางหวยฮานอยของเรานะคะฮานอยวันนี้นะคะแอดมินขออนุญาตให้เลขเด่นเป็นเลขเจ็ดกับเลขแปดนะทุกคนเลขสองตัววันนี้นะคะมีเลขเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด และเลขแปดแปดค่ะส่วนวันนี้เลขกันหลุดนะคะก็จะเป็นเลขหกสาม สองสาม หกสี่ และเลขสามเก้าค่ะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะคะตอนซื้อนะ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมีช่องไลฟ์สดผลหวยฮานอยให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะอยู่ที่ท้ายคลิปนะคะติดตามกันเข้ามาได้เลยนะคะจะไลฟ์ผลหวยฮานอยทุกวันเวลาบ่ายสามนะคะทุกคนนะและมีไลฟ์สดหวยลาวให้ด้วยนะคะก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะทุกๆคนขอบคุณมากๆค่ะ